คุณพี่วันนี้แบบว่า
มาห้าง
กว่าจะได้ออกมาจากบ้านนี่คือแบบโอ้
อืม รถติดมากเขาบอกเดี๋ยวก่อนนะ
เครียดมาก Pattaya แบบ
ทำถนนอีกแล้ว ทำถนนได้ขุดทำไม
ขุดอยู่นั่น เบื่อมาก
ขุดตลอด
เบื่อวันนี้ก็แบบว่า
อันนี้ฉันอะ ติดไฟแดงตรงตรงอะไรนะพัทยาใต้สามรอบ
อ่ะ บอกเลยว่าพัทยากลางก็ไม่ไม่น้อยหน้าจ้ะ
จ้ะโอ้ย
บอกเลยแต่วันนี้ก็แบบมาห้างเนาะแบบเย็นๆรับอากาศเย็นๆดีกว่าเนาะ
ใช่ ข้างนอกก็อากาศร้อนฉันไม่รู้ตอนนี้ประเทศไทยมีกี่อากาศ
ร้อยกว่าค่ะ
คือคือคือจริงๆอ่ะฤดูนี้ไม่ใช่ฤดูฝนแล้วนะ
ไม่ให้รู้ฝนค่ะเป็นร้อน
แต่ ฝนตกอีกแล้วค่ะ
ร้อนฝนร้อนฝนร้อนฝน
เธอมันเข้าหนาวแล้ว
ไม่หนาวเลย
มันเข้าหนาวแล้วตอนนี้ฝนยังตกอยู่อ่ะป่ะแต่วันนี้
อ่ะฝนตกอยู่คือ ฝนผสมหนาว
มากินข้าวอ้าวเดินเล่นชิวๆเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ่าเที่ยวเดินเล่นช้อปปิ้งดีกว่า เราเย็นการเดิน Pattaya คุณพี่
อ่ะเป็นอีกหนึ่งห้างใน Pattaya ของเราใช่ไหม
ใช่ บาง ที่มีลิบลี่ที่ข้างบนที่เป็นแบบว่าผีเผลออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่กล้าขึ้นไปเพราะกลัว
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ทุกคนรู้จัก ยังกลัวตัวเองอยู่
กลัวอยู่ตอนนี้กลัวอยู่กันก็จบกลัวอยู่
อ่ะก็อยู่ป่ะป่ะเดินเล่นกัน
ปา
อ๋อ
เบื่อ
คุณแต่วันนี้ฉันเห็นแอบแปลกๆนะ วันนี้แต่งหน้าผิดเบอร์
มาก็แต่นะปกติ
ปกติแต่ว่าแต่แม่รู้สึกว่า
ปกติ
เอ๊ะ
อะไรหรอ
อันนี้อะไรอะ บุ้งหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวทำไมขนตามันพันยับเยินแบบนี้
มัน หนูใส่ปกติอยู่แล้วเห็นปะ
อ๋อเหรอ
ปกติอยู่แล้ว
ปกติแล้ว
ปกติแล้วเนี่ย
เธอเธอแต่มันเหมือนบุ้งทะเลเหมือนปิงทะเลเหมือนแบบว่า อะไรมารวมกันเลยอะ
มันก็คือเป็นแฟชั่น
เอาแฟชั่นแต่แม่ว่าไม่ผ่านพี่ว่าไม่ผ่านอย่างแรง เอางี้ดีกว่าไหนๆอ่ะพี่ก็เป็นตัวยงเรื่องการทำสวย
อ่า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 พูดสิอ่ะพูด
ก็คืออยากให้ท่านผู้ชมสังเกตจาก
จะไปไหน
ผมหน้าและหุ่นของฉันหรือเปล่า
อ่า อ่ะหุ่นได
แต่ฉันก็ว่าฉันส้วย
อ่ะสวย
ฉันมีที่แนะนำ
ก็ว่าอยู่มันถอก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 ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
<laughs> หรอ
ไปทำใหม่แล้วก็ทำทั้งตัว
อะไรบ้าง เล็บไหม
คือไม่ต่างจากออกจากเกาหลีนะ
หุย
เธอสวยเลยตั้งแต่หัวจดเท้า
จริงหรอ เล็บไหม
หัวจดกรี
<laughs> ไม่มีกีไม่มีกีไป
ประมาณนั้นไปไหม ไปไหมอยากรู้ไหม
ไป
ไป
พาหนูไปหน่อยอยากสวยเขาบ้าง
เธอจะได้สวย นี่ ไม่ใช่สวยแค่ตอนนี้สวยตลอดไปคลิปหน้าคลิปไหนๆท่านผู้ชมเห็นอุ๊ยน้องเด่นเปลี่ยนไป
หุย ใช่ปะ
เธออาจจะสวยกว่าฉันก็ได้แต่อาจจะยากนิดนึง
ใช่ปะ เออสปอนเซอร์ไม่ได้เข้าเนาะวันนี้
ฮะอ้าวไม่มี
ไม่มีไม่มีเนาะไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีมีใครเป็นสปอนเซอร์ไหมขอ
เข้ามาได้นะคะ
อาคลิร้านคลินิกใน Pattaya ตรงไหนนะคะอยากจะเป็นสปอนเซอร์ได้ค่ะ
อยากฉีดตามาก
อาอยากฉีดตาอยากดึงหน้าขึ้นประมาณนั้นเอาไปก่อนไปก่อน
ไม่ได้ เอาไปก่อนเดี๋ยวพาไปดีกว่า
วันนี้เราทำเราไปทำดูซิว่าขนตาหรือหน้าเนื้ออย่างเงี้ยเราไปทำกันที่ไหนดี
อ่า อ่ะ
ไปไหมเอาไป
มาคุณพี่แนะนำดีกว่านะครับไป
น้องเด่น
ขำเลย
ฮะ
อยู่ก็ขำไม่รู้อยู่ก็ขำ
เธอขำอะไร เธอขำอะไรไม่ฉันจะฉันจะบอกว่าถึงแล้วถึงที่ทำสวยของเธอแล้ว
ดีใจ ที่ไหนหนุ่มมองเข้าไปนี่คือแบบ ขนตาเล็บเนี่ยเด็ดๆคือเล็บเนี่ยขนตา
เธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอรู้แล้วเหรอฉันจะพาไปไหนอะทำไมเธอเธอหลอกง่ายขนาดเนี้ย
ไม่รู้ ไม่ได้หลอกง่ายคือแต่เห็นไงมันเป็นกระจกใส
อ๋อเห็นแล้วใช่ไหม
เออก็แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยเดี๋ยวเปล่า
ก่อนไปทำสวย
ไปไหน
เปิดรายการก่อนยังไม่ได้เปิดรายการเลย
เอ้า <laughs> มันถ่ายจริงมันอ่ะ
มัวแต่เมาส์มัวแต่เมาส์มัวแต่เล่นสวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันในรายการวันนี้ที่ Pattaya อยู่กับช่วง
เธอ ท่าเราไปไหนอะท่า
<laughs>
ท่าเราหายเรามีท่า
ก็บอกแล้วว่าหนึ่งเราไม่ได้มาถ่ายงาน
ฮะ
ไม่ได้มาถ่ายนาน
อ๋อไม่ใช่ไม่ถ่ายนะเรามาเดินเล่นไม่ถ่ายงานเอาใหม่เอาใหม่ก่อนเปิดใหม่ก่อน
อ่ะเปิดใหม่ก่อนก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กันในรายการวันนี้ที่ Pattaya อยู่กับช่วงกินนี่
วันนี้ วันนี้ที่ Pattaya กิน ดูสิ Pattaya
พัทยาก็แย่งแต่เก่งจังเลยว่ายาเราอ่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนสิ
อ่า ขำๆ
ห่างหายห่างหายไง
ไปนานไปนานอาจจะพาหนูมาทำอะไรเนี่ย
อ่ะ เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
จะพามาทำอะไรบ้างไหนชี้ซี
วันนี้ฉันจะไปทำความสวยตั้งแต่หวยจดที่
ที่ จด
ไม่จกเข้าไป
ไม่ได้
จกเข้าไปไม่เจออะไรเลยค่ะ
ไม่มีหรอกก็บอกว่ามีแบบเป็นแบบน้องแล้ว
ไม่ ไม่ใช่จกเข้าไปแล้วเอามือหายไปแล้วมือหายไปเลยมือหายไปเลย
มือ มันไม่ได้กินนะเลยเขมือบขนาดนั้น
มาอะ เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เขาเล่นดีกว่าเนาะ
ก็ไหนๆก็เป็นไรอะ
<laughs> ขนตาไงคุณพี่
ก็เนี่ยเห็นไหมก็บอกแล้วว่าเนี่ยอย่าไปต่อของไม่ดีเธอดูกาวสิไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยใช่ป่ะแบบ
ป่ะป่ะวันนี้เราอยู่ที่ที่สวยๆที่งามๆที่ว่า
ที่ไหนคุณพี่
นี่เลยค่ะอยู่กับที่ร้านอายมาเอ้ย
จบแล้ว
จบ
จบแล้วเจ้าของร้านเจ้าของร้านจีน่าแล้วว่าชื่อร้านผิดนะ Eyelash
Eyelash Maker Studio ค่ะ
เอ อ
ก็คือว่าฉันจะพาเธอมาทำสวยที่ร้านเนี่ยแหละ พร้อมยัง
จะสวยแล้วหรอ
พร้อมที่จะโดนตัดหัวทุกหน้า
ตัดคอหนูว่าตัดคอง่ายสุดแล้ว
แต่ ไปไหม
ตัดคอดีกว่าไหม
ไปค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านเนี่ยเขามีทำอะไรกันบ้าง
จะสวยแล้วค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะน้องเดน อุ๊ยสวัสดีค่ะ อีเดน
เขินนะไม่เคยเข้า
ฮะ
ไม่เคยเข้าไม่ชิน
มาเข้าอะไรมานี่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 ฉันพาเธอไปดู
ไม่เคยชิน อะไรขนตาเหรอ
ต่อขนตา
เฮ้ย
เธอดูเห็นไหมเตียงเติงเขาใหญ่โตแต่เธอจะลงได้หรือเปล่าเนี่ยเตียงเนี่ย
มีรูอยู่ตรงนั้นลงได้เลย
มี เธอลงรูไม่เธอดูเห็นไหมเนี่ยเขากำลังต่อขนตากันอยู
เขาก็เป็นแบบเตียง่ดีเห็นปะล่ะเออ
ตัวต่อตาเลิศนะนี่
เออ ทำไมทำเล็บเหรอ
ทำเล็บเจลจ้ะ
หุย
ก็ฉันบอกแล้วว่ามาที่เนี่ยครบทุกอย่างในหนึ่งเดียวคล้ายๆเหมือน
ใช่ไหม เล็บ ขนตา
คล้ายๆเหมือนแบบ three in one แต่อันนี้มากกว่าเป็น
ใช่ไหม
four in one เลย
ครบวงจร
ครบวงจรต้องมาที่นี่
อ่า แต่ก็อยากอยากรู้จักเจ้าของร้านนะเพราะว่า
พร้อมไหมพร้อมยัง นะจะ
อยากเขาแนะนำบ้างว่าทำอะไรบ้าง
ทำไมจะขอส่วนลดเขาเหรอ จะขอจากสารแหน่อันนี้ว่า
ไม่ได้ อืม
ฉันจะบอกเลยว่าร้านเนี้ยเขาไม่ใช่ร้านต่อขนตาธรรมดา
ทำไมเขามีแบบเขามีรางวัลเขามีนี่หรอแบบ
อ่ะเขามีประสบการณ์ เจอแหมไม่รู้ว่าไม่ได้เตรียม ไม่อ่ะดูข้างหลังอ่ะดูข้างหลัง
ไม่แต่ ดูด้านหลังดิอะ โห
ประสบการณ์มากมายอยากรู้ไหม
ประกาศนียบัตรแต่ละใบนี่แบบ
อยากรู้ไหมว่า อยากรู้ไหมว่ายังไงบ้าง
เนาะว่าแบบขั้นไหนแล้วเนาะอยากรู้ว่า
เชิญไหมเชิญไหมเดี๋ยวก่อนโอเคค่ะเดี๋ยวขอเชิญคุณตาใสนะคะ
อ่ะเชิญดีกว่าเนาะ เขาตาใสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูเจ้าของร้านหืมคิ้วตาขนตาเนี่ย
อ่ะคิวแม่คนตามแม่อ่ะคุณตาใส่คะวันนี้ค่ะคือเฟิร์สอะค่ะอยากจะพาน้องสาวมาทำสวย
คิ้วแม่ขนตาแม่ ใช
เราลองหัน่ ไปดูนิดนึงได้ไหมคะ
<laughs> ยิ้ม
ไม่
ยิ้มแบบเออ
เออประมาณว่า
โอเค <laughs> ยิ้มแบบ
อ่ะมึงควร
ล้างหน้าออกแล้วก็ไปทำเลยตัดหัวไปเลยถลกหนังขึ้นไปเลย
ตัดหัวทิ้งไหม อ่าไหนใช่ก็เยสก็คือว่าต้องฝากคุณตาใสนิดนึงว่าร้านเราอยู่ที่ไหนแล้วก็อยู่ตรงไหนบ้างเนาะแล้วก็ชื่อร้านและชื่อร้านอะไรแล้วก็
ค่ะ ใช่
บอกเลยว่าเนี่ยเขาไม่ใช่เล่นนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยมือทองมือทองจากมือทองมือทองนะคะมือทองนะคะใช่ใช่ใช่ค่ะ
มือทองมือทอง
ค่ะอ่าสวัสดีค่ะ สาขาแรกนะคะจะอยู่ที่ถนนพัทยาสายสามหน้าเฉลิมพระเกียรติสิบสามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สาขาที่สองนะคะอยู่บนห้าง
อืม
Royal Garden Pattaya ค่ะ
อ
ชั้นหนึ่งนะคะ
ื ม
ใช่
ก็เดินคือเดินขึ้นเข้ามาปุ๊บขึ้นบันได
เจอมินิ
ใช
เลื่อน
่ค่ะ
ซู
แล้วก็แบบ
เดินมาทางซ้าย
ซ้ายบนซ้ายมานิดนึงเจอเลยเป็นร้านแบบเด่นอยู่สง่าอยู่ร้านเดียวเลย
ใช่ และสาขาสองนี่บอกเลยว่าสะดวกสบายเพราะอะไรหาที่จอดรถง่ายสาขาหนึ่งก็ง่ายอยู่ข้างๆอ่าเขาเรียกถนนสายสายสองใช่ปะ
อืม ใช่ไหมคะ สายสอง
สายสายสาม
สายสาม
สายสอง
แฟนตัวยงนะฉันจะบอกให้ฉันบอกให้ที่แฟนตัวยงนะคะ
ทำไม <laughs> อ่ามาทำบ่อย
ฉันทำบ่อยฉันทำบ่อยอันนี้สาขาสองแล้ว
ไม่เคยแนะนำน้องเลยก็น้องดูสภาพน้องนี่เป็นอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะก็วันนี้ไงฉันถึงต้องพาเธอมาหาตาหาคุณตาใสเขาเพราะว่าฉันรับไม่ได้แต่บอกเลยว่าคุณตาใสเนี่ยแชมป์นะจ๊ะ
ใช่ไหม อืม แชมป์อะไรครับคุณพี่ค่ะอ่ะถามกับพี่ด้วย
แชมป์นะจ๊ะ แชมป์มือตบค่ะตบมาเลยค่ะตบไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แชมป์อะไรต้องให้คุณตาใสบอกนะว่าแชมป์อะไรเขาจบหลักสูตรมาจากไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ
<laughs> อยากแกล้งคุณพี่เขาสิ อ่า ที่ไหนอ่ะ
เวอร์ไวจ้า
โอ้โห
รัสเซีย
ค่ะ
ใช่ไหม
รัฐเยอรมันค่ะ
อ่ะอย่าเลย
รัสเซียเลยก่อน
แหมก็ ส่งมุกไปแล้วก็เล่นหน่อยสิ
เอาหรอเอาหรอดีนะมาทันทันเมื่อกี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ให้อา
นี่เนี่ยนะไม่เนี่ยเนี่ยไม่เล่นเลยอ่ะพี่แขแนะนำเนาะว่าคุณตาใสแบบอ่าจบหลักสูตรใช
พี่ตาใส่ดีกว่าแบบว่าพูดดีกว่าว่ารางวัลที่คุณพี่ได้มาเนี่ยอะไรบ้าง่
ค่ะอ่าจะเป็น ที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งงาน K-Beauty ค่ะเป็นต่อขนตาวอลลุ่มค่ะ
หรอหุย
ค่ะ
หนังไม่ใช่เล่นๆใช่ไหม
ฉันได้ต่อขนตากับแชมป์จ้
ค่ะแล้วก็
อ่า
า
แล้วก็จะมีอ่าเป็นกรรมการแข่งขันต่อขนตาชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ กรรมการด้วย
เอ้ย
ค่ะ
ห
เป็นไงล่ะไม่ได้เป็นแค่ผู้เรียนเป็นถึงกรรมการเลย
ู บอกเลยกรรมการเนี่ยเขาต้องมีประสบการณ์เยอะแสดงว่าพี่แบบตาใสนี่แบบว่า
ใช่
ค่ะ
ก็เสกกบเป็นคนได้อ่ะ
พักก่อนเนาะคุณแม่
อ๋อ โอเค
นี่หนูน้องเด่นไง
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> น้องเด่นเอง
ใช
ค่ะแล้วหลักสูตร
่
ค่ะ
อะค่ะพี่ค่ะหลักสูตรที่พี่เรียนมาเนี่ยคือมาจากไหนบ้างแล้วก็แบบต้องแบบต้องต้องต้องเรียนหรือว่าทำยังไงบ้างเพราะว่าหนูเองก็ไม่ไม่ได้แบบเชี่ยวชาญด้านด้านด้านเนี้ยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าต่อขนตาค่ะเรียนเรียนมาหลายสถาบันมากๆเลยค่ะแต่ว่า
อืม
อ่าล่าสุดที่เรียนมาจะเป็นของฟิลาชค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จะเป็น worldwide ค่ะ
อืม
ก็คือใบประกาศอันเนี้ย
ค่ะ
จะต้องผ่านการอ่าไปเรียนแล้วก็อบรมทีนี้ส่งส่งงาน
อืม อ๋อ
ส่งงานเก็บ เก็บเลเวลอะค่ะ
อ๋อคือเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเกมแล้วต้องเก็บแบบเร็วขึ้นเพิ่มไปเพื่อ
ใช่ค่ะ
ก็เก็บประสบการณ์
ที่แบบว่าให้ให้มันแบบว่าเป็นแบบ อันดับหนึ่งไปเลยแบบเก่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
ใช่ค่ะ
อ่าก็เก็บประสบการณ์ใช
คล้ายๆประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ่ โอ้โห
ใช่แล้วพอแล้วพอเก็บเก็บเลเวลครบเนี่ยพอพอได้ทั้งหมดสิบเลเวลปุ๊บก็จะ
แบบ ค่ะ
อาจารย์ก็จะตรวจว่าเราผ่านมาตรฐานของเขาไหมถ้าผ่านมาตรฐานแล้วเขาจะส่งใบประกาศจากเยอรมันมาที่นี่ค่ะ
อื ม ค่ะ อ๋อ
อื ม
เก่งนะคะ
ก็บอกแล้วว่าก็สะสมประสบการณ์มากมายค่ะ
อ่า
แล้วที่เนี่ยนอกจากว่าคุณตาใสนะเขาจะเป็นแชมป์แล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วอีกอย่างนะบอกเลยว่ารับสอนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบว่ามีช่างคนไหนที่เพิ่งเรียนจบใช่ไหมหรือว่าหรือว่าสนใจในอาชีพอยากจะมาเรียนคุณตาใสก็รับสอนด้วย
อุ้ย อ่า สนใจด้านนี้อ่า
ค่ะมี
ใช่
อืม
ทั้งต่อขนตาแล้วก็ทำเล็บค่ะที่รับสอน
เป็นไงล่ะรับสอนใช่
โหหลักๆเนาะ หลักๆของเราก็จะมีต่อขนตากับเล็บอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตั้งแต่ช่วงโควิดนะบางคนอาจจะตกงานไม่ได้กลับไปทำงานประจำหรือว่าฉันชอบในเรื่องของความสวยความงาม
จริง อ่า อ่าไอ้หนูเนี่ยชอบความสวยแต่คือว่าได้แค่นี้ไง
อ่า เอาได้แค่นี้ได้แค่นี้อยากสนใจอยาก
ได้แบบนี้ได้แค่นี้
ที่นี่ makeover ได้ค่ะ
สนใจ เอ้ยคล้ายๆเหมือนไปเกาหลีอะฉันบอกแล้วก็
บอกเลยเจอกัน
สวยตั้งหูยังกีเอ้ยใช่
พี่ตาสายอยู่นี่ไม่พูดอะไรเนี่ยเขิน
เออก็ ก็ประมาณนั้นเนาะใช่แล้วบริการที่นี่นอกจากมีต่อขนตามีทำอะไรบ้างคุณตา
ค่ะ ค่ะ
มีทำเล็บค่ะนวดหน้าแล้วก็แว็
ใส
อ่า
กขนทุกส่วนเลยค่ะจะไปแว็กหัวยันูกีก็ได้ค่ะ
ทุกส ตร
เอ๊ะ ว่ามีขนไหม
ไม่ ไม่โกนมาเมื่อวาน
เอ้ย
หนักโกนก็ไม่ดีใช่ไหมครับพี่คุณตาสาย
ไม่ดีใช่
ไม่
ไม่ดี
ไหม
ดี
ค่ะมันมันมันจะเสียดสีกับผิวแล้วก็จะทำให้
อ๋อ
คัน
คล้ำ
ก็ประมาณขึ้นแล้วขึ้นเป็นตอแล้วอุ้ย
อ๋อ ก็แบบเมื่อวานนั่งยืนเกาๆอยู่ข้างหลังมาเป็นอะไรหรอแบบอะไรนะ
อ่ะ คันขนขึ้นขนขึ้นใช่โอ้ครบวงจรฉันบอกแล้วฉันเธอมาที่เนี่ยฉันบอกแล้วว่าสวยครบเดี๋ยว
โอเคเนาะ เออ ใช่ไหมฮะแล้วเข้ามาคือต้อง walk in ไหมคะคุณพี่ต้อง walk in ก่อนเนาะ
อ่า walk in ก็ได้ค่ะแล้วก็จองคิวก็ได้ค่ะถ้าถ้าเป็
อ่า
อืม
นคิวของของตาใสอะค่ะจะต้องจองคิวก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าคิวก็แน่นอยู่เนาะเพราะว่า
ค่ะแน่นค่ะ
เราเองก็แบบว่าเนาะ
เขาฉันบอกเลยเขานี่เขามือทองนะเธอต้องโชว์จองคิวเธอจะอยู่ว่าบุ่มบ่ามโยมา
อ่า อยู่เข้ามาไม่ได้
ขอตาต่อตาคุณตาใสไม่ได้นะจ๊ะแม่
ไม่ได้ใช่ไหมฮะเออ
ท่านผู้ชมคะสาวๆคะคนไหนอยากสวยนะคะไม่ใช่โบเบ้เดินขึ้นมาแล้วว่าขอตาขอตาคุณตาใสไม่ได้นะคะ
ค่ะ เข้ามาไม่ได้ ใช่ไม่ได้ครับต้อง walk in ก่อนนะคือจองก่อนก็ได้
อ่ะเพราะอันนี้คือระดับอาจารย์นะคะคุณต้อง walk in หรือต้องโทรมาก่อนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้จะจะขึ้น
ใช่ อ่า
Facebook แฟนอ่า Facebook ของร้านค้าให้ของร้านแล้วก็เบอร์โทร
ใช่ค่ะ เบอร์โทรเนาะเผลอ
สามารถโทรมาแล้วก็อ่าขอ
ใช่ จองคิววันนี้วันนี้เนาะ
ต่อคนตา ต่อแจ้งด้วยแจ้งด้วยนะคะท่านผู้ชมว่าขอเป็นคิวคุณตาใส
อ่า อ่าหรือว่าถ้าแต่
อะไรแบบนี้แต่เราก็มีช่างมากมายค่ะช่างเรามีเป็นร้อยค่ะ
ใช่ ต้องผ่านมือคุณตาสายอยู่แล้วบอกเลย
ใช่คุณตาใส
ช่างก็คือได้รับการ train ผ่านมาตรฐาน
ค่ะ
อ่า
ของร้านแล้วค่ะ
อ่าไม่ต้องห่วงว่าก็คือเหมือนกันแน่นอนแล้วสวย่เป๊ะแน่นอน
ใช ใช่แต่ถ้าใครอยากแต่แต่อ่าต่อคุณตาใสก็ได้
ก็ได้
แต่ว่ากับช่างคนอื่นก็มีแต่ต้อง
ต้องดูก่อนเนาะว่าคิวว่างไม่ว่างอย่างเงี้ย
ไม่เพราะคุณตาใสอ่ะเขาเต็มเธอฉันจะบอกให้นะวันหนึ่งเนี่ยโทรมาเขาแน่นทุกวันนะ
แน่น แน่นแล้ววันนี้โชคดีหรือเปล่าจะได้หรือเปล่านะอ๋อ
เพราะฉันก็เป็นลูกค้าประจำเขา
หรอ
ฉันโทรมาคุณอาศัยมีคิวไหมวันนี้เต็มแล้วค่ะพี่เธอจะมาบอกวันนี้มีคิวไหม
เออ สงสารพี่ตาใส่เนาะต้องมาต้องมาต่อขนตา
ทำไม
ป่าป่าเพราะต่อขนตาพี่อะมันยาก
โดนตบนะ ไม่ใช่อ่ะก็ฝากท่านผู้ชมด้วยเนาะสาวๆนะคะในพัทยานะคะก็ใครอยากมาทำสวยนะคะก็เชิญได้เลยกับร้านของเราเนาะก็คือชื่อร้าน
โอเค จ้า ค่ะ ค่ะ ไอลาส
Eyelash Maker
สตูดิโอค่ะ
โดค่
Studio
มีสองสาขานะค
ะ
ใช่
ค่ะ
ะ
ฝากด้วย
สามารถ walk in ได้ทั้งสองสาขาเลยค่ะ
ค่ะติดต่อได้เลย
ใช่ทำสาขาเหมือนกัน ใครสะดวกตรงสาขาหนึ่งก็ตรงนั้น ใครสะดวกมาที่สาขาสองก็มีทั้งที่จอดรถ
อ่า
มีทั้งร้านอาหาร
อ่า
อ่ะใช่
สะดวกสบายเวอร์
มาทานอาหารเสร็จปุ๊บอยากเดินขึ้นมาทำสวยก็ได้
ค่ะ
ถูกไหมก็ได้หมด
แล้ว ใช
ออกจากร้านปุ๊บนี้เธอสวยเลยนะเป็นเกาหลีนะ
่ สวยสวยเลย สวย
อยาก
คิ้วตาปาก
เลย
อยาก
ฝาก
ครบวงจร
ให้มาทำค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมอยาก
แว็กขนแล้วก็จะมีมือแว็กขน
อ่า
โดยเฉพาะเลยมือดึง่ค่ะ
ใช
เธอ
เป็นผู้หญิง
วันนี้ขนจักรแร้แว็กมาหรือเปล่า
โกนมาแล้วโกนอีกแล้ว
ก็อีกแล้วเนี่ยไม่ดีต้องมาหาคุณตาใส่เขา
ไม่ได้ก็ต้องโกนนะต้อง ต้องปรึกษา
ใช่ไหม
นะก็ขอบคุณนะคะพี่ตา
นวดหน้านวดหน้าอยากให้มาด้วยนะคะเพราะว่า
หล่อนุ่นน่ะ
นวดหน้าของทางร้านจะเป็นยกกระชับเก็บเหนียงค่ะ
อุ้ยนี่ไง
ใช่
นี่ไงเหนียง
อันนี้
เก็บรูดรูดแบบสามารถรูดตึงได้เลยค่ะ
รู้ตึงได้เลยโอ
ใช่ค่ะ
้ยเลิศเราต้อง
โอ้
ต้องลองนะคะ
มาปรึกษาแล้วต้องมาต้องมาลองสักครั้งสองครั้งแล้ว
ต้องมาต้องมา สาวๆพัทยาท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะคะที่ในพัทยาหรืออยู่บริเวณพัทยาหรือใครที่ดูในรายการเราอยู่เนี่ยอยากมาก็ต้องลองมาดูบอกเลยว่าที่นี่ครบทุกอย่างใช่ต้องมาจริงๆอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะพาน้องเด่นมาทำสวยเรามีโปรโมชั่นใช่ไหมตอนนี้
อ่า อืม อ่า ใช่ค่ะ จริง อ่า อ่า
สาขาสองเพิ่งเปิดใช่มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อ่าอาจจะเป็นโปรโมชั่นแน่ๆเลย
อ่าจะมีโปรโมชั่นลด
สาขาที่เพิ่งเปิด
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเป็นรายการขนตาค่ะ
อ่าขนตายี่สิบเปอร์เซ็นต์อุ้ย
อ่า อุ๊ยเธอ
เยอะไปป้าคุณพี
ยี่สิบเปอ่ร์เซ็นต์เลยนะ
ใช่ลดเยอะมากเลยค่ะคุ้มมาก
หุยแบบ
เอางี้ก่อนต่อขนตาปกติเริ่มต้นที่
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ
ราคาหมดเลยไม่แพง
เดี๋ยวก่อนแปดร้อยเก้าสิบแล้วลดยี่สิบ
ลดอีก
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์
ไม่จำกัดเส้นไม่จำกัดความยาวแล้วก็เลือก
ก็ลองคิดดูสิ
เธอ
ทรงเองได้ด้วยค่ะ
ฝอยาวอะไรก็
คิดดู เธอจะต่อยาวถึงพระรามแปดก็ได้
ได้ค่ะ มีถึงไซส์สิบแปดนะคะ
หืมยาวไปนะ
ฉันพูดเปรียบเทียบเผื่อท่านผู้ชมเขามีหลายสไตล์ไงเธอเกาหลีเกาใจสายฝ
<laughs> ยาวมาก อ่าอ่าอ่า
ค่ะสายฟอ
อแบบอะไร
อืมก็ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
อ่ะเธอแปดร้อยอาทีมงานคะแปดร้อยเก้าสิบลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือกี่บาท
เจ็ดร้อยสิบสองบาท
โอ้โห
โอ้โห
เธอถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต่อคนใจไหน
ไม่ คิดคิดเร็วมาก
อ่ะ
อย่าบอกนะ
ไม่อืม
โปรโปรจะถึงวันที่โปรจะถึงวันที่ ยี่สิบห้าธันวาค่ะ
โอ้ยี่สิบห้าธันวา
อู้
ค่ะ
อุ้ย
กับเดือน
เธอกับเดือน
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมใครดูนะอยากต่อตาที่มาต่อถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะเจ็ดร้อยกว่าบาท
อืมจริง และดีแล้วบอกเลยว่า ไม่ทิ่มตาไม่แบบไม่อย่างเงี้ยเพเยอะอย่างเงี้ยอะ
เธอ อ่ะ
รับประกันเลยค่ะว่างานเนี้ยบไม่ทิ่ม่ตา
ใช เบาแล้วก็รู้สึกว่าว่าแบบว่าเหมือนไม่ได้ต่อขนตา
อ่า
สาวๆทำอย่างนี้ก็สวยโดยที่แบบตื่นมาแล้วก็
ใช
สวย่เลยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าฉันมีขนตาฉันมีปากเรียบร้อยถูกไหมก็ฝากด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึง ยี่สิบห้าธันวาสำหรับสาขาสอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะทั้งสองสาขาเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อทั้งสองสาขาเลยเป็นโปรโมชั่น
เป็นเป็นรายการขนตา
รายการของใจเดียวที่เป็นเปิดร้านนะคะสำหรับสาขาสองแล้วก็ให้สาขาหนึ่งด้วยนะคะอุ้ยดีจังเลยเนาะใช่ไหม
ป่ะอยากสวยแล้วคุณพี่ก็
อยากจะทำสวยแล้วเหรอ
อยากสวยแล้ว
อ่า อยากทำสวยใช่ไหมคุณคะมีดอิโต้เตรียมยังไว้คะ
<laughs> เขียงขึ้นเขียงแล้วสับอย่างนี้เลย
ประมาณว่าสับคอเลยค่ะสับเลยค่ะอ่ะถ้าถ้าพร้อมแล้วท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคุณตาใส่ต่อขนตาให้น้องเด่นออกมาจะเป็นไงแล้วก็วันนี้ก็ไม่อยากจะบอกอยากจะทำสวยเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่
ได้เลยค่ะได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะท่านผู้ชม
ก็สวยอยู่แล้ว
ขอบคุณคุณตาไข่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปทำสวยกันนะเด็ก
เอาทีพี่ยังไม่ได้เลยไปแล้วกันสิคะ
อ้าว ค่ะเป็นความสวยอุ้ย
อ่ะนั่งเลยนั่งเลย อุ้ยเต็มอะ
เย็น
เต็มไหมแม่ แม่เอาหนูขอหนูขอแอมบูเลนซ์ค่ะ
อุ้ย ถ่าย อุ้ยอุ้ยทำได้ไหมอ่ะ อุ้ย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 
อุ้ยน่ากลัวมากเลยแม่จะผลักพี่เนี่ย
อุ้ย อุ้ย น่าสงสารคุณตาใสมาก สุขีอนัตตานังปริหารันตุจงมีสุขมีสุขเถิดอย่า
หนูต่อขนตา
อ๋อต่อคนตาอ๋อต่อคนตาโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขนตา
โอ้ละเฮ เนาะ นมใหญ่เนาะ ขึ้นไปอีกนิดนึงอุ้ย เก้าอี้เขาจะโต๊ะเขาจะพังปะเนี่ย ให้ให้ดึงออกเลยค่ะ
ค่ะ
ไปเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เอาละค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วสวยแล้วโอ้โหพี่เขามือเบามาก
สวยแล้วใช่ไหม
แล้วก็คือบอกเลยว่า สวย เออเขาเรียกว่าไง สวยจบในที่เดียว
สวยเลยจากเนี่ยกบเป็นคนนะคิดดูสิท่านผู้ชมสวยไหม
สวย อ่ารบกวนนะคะ พี่ตาใสฝากนิดนึงว่า
ร้านอ่า
ร้านอยู่ที่ไหนเปิดยังไงแล้วก็
ไหนมีกี่สาขาช่องทางติดต่อ
ติดต่อทางไหนได้บ้างนะคะ
อ่าฝ่ายครั้งหนึ่งใช่
ค่ะ ร้าน Eyelash Maker Studio นะคะมีทั้งหมด
ค่ะ
สอง สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ถนนพัทยาสาย สาม หน้าเฉลิมพระเกียรติ
อ่า
สิบสาม ค่ะ
ค่ะ
จอดรถทางหน้าร้านได้เลยค่ะ
โอ้
อืม ยังไง
แล้วก็สาขาที่ สอง อยู่ในห้าง Royal Garden Plaza พัทยานะคะอยู่ฝั่ง
ค่ะ
เลียบชายหาดนะคะ
อื
ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นหนึ่งเจอเลย
ม
เจเลย
ค่ะ ที่จอดรถก็ด้านล่างห้างได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่แถมก็สาขาหนึ่งเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงสามทุ่มแล้วก็
ถึงสามทุ่มและที่นี่บอกเลยว่าปิด เปิดสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสำหรับสาวๆบางคนแบบ
ค่ะ
เนาะ
เลิกงานตอนเย็นแบบหกโมงก็
ใช่เลิกงานมาก็
ยังมาทำทานิ
มาได้เหมือนเด ม จองคิวเรามาได้เหมือนเดิม
นี่นี่ไม่แค่นี้นะคะฉันแอบไปกระซิบคุณตาใสมาสำหรับแฟนเพจของเรา
ว้า เอาขอโปรโมชั่นเหรอขอส่วนลดเลย
แฟนเพจเราต้องไม่ธรรมดาใช่แล้วคุณอาศัยใจใจดีมากใช่
ใช่อ่ะยังไงก็พี่พูดไปสิ
ก็คือว่าคุณตาใสก็คือว่ามอบโปรโมชั่นให้กับรายการแฟนเพจของเรารายการวันนี้ที่พัทยากับในช่วงกินนี่ดูสิ
ใช่ ค่ะ กินนี่ดูสิพัทยา
สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยค่ะ
หุย
ใช่ก็คือ
เยอะมาก
จะมาต่อขนตา จะมาแว็กขน
แว็ก อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากติกาอย่างนี้นิดนึงค่ะ
คืออ่ะ
ท่านผู้ชมในรายการหรือว่าอ่าทางเพจ Facebook หรือว่าทาง
ค่ะ
YouTube ของเราทั้งช่องทางต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่เห็นคลิปนี้ของเราก็คือถ้าอยากมาต่อขนตาขนตาใสก็คือ
อ่า อ่า
อ่า แคปไม่ใช่เลยนะ กดไลค์กดแชร์เพจเราแล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ของเพจที่ของคุณตาสายของร้านของร้านเนาะ
กดไลค์กดแชร์ ใช่ คลินิกด้วยของร้านด้วยของร้านของร้านด้วยของร้านด้วย
ใช่เสร็จแล้วก็ช่วย crop อันนั้นใช่ไหมคะเพื่อเป็นหลักฐานส่งมาให้กับที่รายการของเราในในเฟซของเราใช่
ใช่ อ่า วันนี้ Pattaya Facebook ของเราเป็นใต้คอมเมนต์ก็ได้
ใช่แล้วก็อ่ะแจ้งเราหน่อยว่าจะมาเดี๋ยวถ้าเราจะติดต่อให้ก็ได้หรือว่าจะโทรมาแจ้งว่าอ่ะเห็นมาจากรายการของเราจะขอมาต่อขนตา
อ่า อ่า ใช่เลยครับ ใช่ ได้เหมือนกันอืม
ใช่แล้วก็ติดต่อมาได้เลย
ค่ะ
รับโปรโมชั่นไปเลยนะจ๊ะสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่า ยาวๆไปเลย
ใช่ และอย่าลืมช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะจ๊ะ
อ่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบห้าธันวาฝากด้วยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับรายการเรา
อ่า อืม ยี่ห้าหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงวันที่ยี่สิบอ่ะเหรอขอโทษค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตะกี้พูดยี่ห้า หืมไปติดอะไรมา
ยี่เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ไปติดอะไรมายี่ห้าไปติดอะไรมาแน่ไปซื้อของอะไรมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เดินผ่านร้านนั้น
เหรอ
มันสะกดตาฉันมาก
เรากระเป๋ามันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยของตัวเองไม่ได้เลย ไม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ถึงวันที่ ยี่สิบห้าธันวาไออีกโปรหนึ่งใช่ไหม
ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ อีกโปรหนึ่งแต่โปรแต่โปรโมชั่นของเราคือสิบเปอร์เซ็นต์คือยาวๆไปเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ใช่กดตาใส่ให้เลยสำหรับรายการเราต้องแจ้งด้วยนะคะ
ค่ะยาวๆไปเลย ใช่
ว่ามาจากรายการวันนี้ที่ Pattaya
รายการนี้หรือมาจากรายการพี่เฟิร์สและน้องเด่นก็ได้เหมือนกัน
ที่สวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ก็ ไปไหมต้องไปทำสวยต่อนี่ยังไม่จบนะ แต่เรา
ค่ะพอพี่ไปตัวทำต่อสัปดาห์ปุ๊บพี่ทำอะไรต่อ
อาฉันจะทำเล็บต่อแล้วจบไหมก็วันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอไปก่อนดีกว่าไหมน้องเด่นไปไหม
อืมอืม ไปดีกว่าเนาะ
ไปไหมไปค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเธอเธอยังไม่ฝากท่านผู้ชมเลยอ่ะกดไลค์กดแชร์ของเราทุกช่องทาง
จ้ะ อ๋อกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่องของเราด้วยนะคะกับรายการวันนี้ที่ Pattaya อยู่ช่วง
กิน
กินนี่
อยู่สิ
Pattaya บ๊ายบาย